Johnny X
For a moment, he actually held me.
กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็พบกับ Johnny X ครับผม
But then he
วันนี้ผมเรามาเล่นเกม
closed the toy box and left.
เหมือนเดิมนะทุก คน คือไม่รู้จะ cast เกมอะไรนอกจากเกมนี้
A little later,
มา
Andy's mom told him to sort through everything in his room before he left for college.
เหมือนเด็กคนนี้นะ ครับผม น่าจะ
He decided to take Woody with him
โดน ทอดทิ้งไปแล้ว นะ
and put the rest of us in a garbage bag.
เสียใจด้วยเพื่อน
We didn't know it, but Andy was going to bring the garbage bag we were in up to the attic. Before he could, his mom put us out on the curb by mistake.
นี่ครับ ผมท่านแม่เขาก็เอาเด็กไปนะ แต่เด็กนะครับผมได้แยกย้ายออกไปข้างนอกนะครับผมก็เลยต้องเป็น คนพา
Thanks to my pointy tail, we popped out of the garbage bag, ran into the garage, and hid.
การ์ตูน พา เขาเรียก ตุ๊กตานั่นแหละครับผมเข้ามา ในกล่องเหมือนเดิม มาดูกันว่าผมจะทำได้หรือไม่
Then Buzz saw a box going to Sunnyside Daycare and decided to find us all so we could hide in the box and get donated.
นี่ โอเคผมได้เล่นเป็นตัวนี้นะเฮ้ย
I wonder where they could be hiding.
ได้เล่นตัวเท่นี่หว่า ตัวเท่นี่หว่านี่ดูการต่อสู้อุ้ย ดูการต่อสู้ผมนะ ว้าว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 ว้า หนุ่มคนนี้มันเฟี้ยวจริงๆเลยนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยกัน คนนี้ก่อนเลย โอ้ย โอ้ย โอเค โดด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  โอเค ผมได้ผู้หญิงหนึ่งคนไป
The most important thing is
ได้ผู้หญิงหนึ่งคนแล้วครับผม ไปครับผมวิ่งไป ละลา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 โอ้กว่าจะใช้ ช่วยได้กว่าทีละตัวนี้แบบโคตรยากอ่ะ ไปแล้วผม ไป ไป เอาไว้สุดเพื่อน สุดยอด นี่ครับผม สเต็ปในการเล่นมันมานะผู้ชายคนนี้ นี่ครับผมต่อไปช่วยหมานะ โอเค วิ่งโคตรไว
Get to the car. I know where we're going.
ไปลงนรกซะเถิดที่รักฉันจะลงโทษเธอล้อเล่นไปลงกล่องซะเถิดที่รักฉันจะลงโทษเธอ กดตัวโอ แฟบ ต่อไปเป็นตรงนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย ก็ได้อยู่อะครับเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ตากาไต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไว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 มันตามมา คือมันตามมาไวมากอะเฮ้ย ไม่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 โดดสวย
That was close.
ดีครับผม โดดได้แล้ว มาหมู โอเค
It's all right. Everything will be fine.
คือ step ในการช่วยเหลือก็คือแบบโหดเหี้ยมมานะ กว่าจะช่วยได้ ตัวที่3
Perhaps I can use this. I'll take that.
โอเค ตัวต่อไปเราจะไปไหนดี ลงตาม กุญแจ
Fantastic!
เราไปไหนต่อเนี่ย โอเคทุกคนเหลืออีก3ตัวผมว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้นี่แหละ ทีไป เนี่ยเป็นไงอะ สีสันจังสวยเอ้ย โอ้โดนน้ำไม่ได้นะเดี๋ยวเครื่องพังโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโคตรเปรี้ยว
Gotcha.
เฮ้ย ไปดีครับ เนี่ยคนจริง เฮ้ย เฮ้ย การช่วยเหลือมันแบบ ถูกครอบคลุมไว้หมดแล้ว นี่ นี่
Get to the car.
ไปขึ้นรถไปซะอุ้ย เจ็บนะเนี่ย กดโอครับผมในการปล่อยตัว โอ้ย
Excellent.
เคยเหลืออีกตัวเดียวนะทุกคน เหลืออีกตัวเดียวเราต้องหากันว่ามันอยู่ตรงไหน
I better check out the kitchen.
เอ้ยเหลืออีกตั้งสองตัวเลยเหรอ มันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนี้เหรอ นี่ไง ตรงนี้ผมลืมกระโดด
I'm sure I could do something with that.
นี่ มันแอบกันแบบเยอะแยะมากนะ มันจะไปแอบกันทำไม เป็นภาระของลูกหลานแล้วเปล่าเว้ย โอเค โอเคสวย โอเค เรามาวันนี้ก่อนนั่นแหละสวย
I'll take that.
ไป
Whoa!
โอ้ย โอเคสวย คือผมน่าจะเล่นไวที่สุดที่ผมเคยเล่นมา เฮ้ย อย่าโม้ดิ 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 อ๋อ เปลี่ยนฝั่ง โอ้ โอเคสวย โอเค โอ้ย โอ้โห นี่อยู่แอบอยู่ตรงนี้
Don't worry, we're a family.
ไปซะ โห5ตัวแล้วทุกคนตอนนี้ มาดิ ทำไรกล้องก่อน เหลืออีกตัว มันอยู่ตรงไหนไอ้ตัวอ่ะ อ๋อนี่ไง ตรงนี้หรือเปล่า อีกตัวนึงอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคน
Fantastic!
กดตัวโอครับ ปั๊บถีบกุญแจลงมา โอเค ผมหาอีกตัวนึงไม่เจอ
I better check out the kitchen.
อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ผมว่าไอ้ตัวนึงน่าจะอยู่ตรงเนี้ย เรายังไม่เคยมาตรงนี้ โอเค นี่ไง ผมบอกแล้วว่าอีกตัวนึงไม่แอบอยู่ตรงนี้ กว่าจะหาเจอ โอ้3ตัวเลยนี่หว่า
We were all together.
โอเค ตอนนี้เราก็เก็บมันหมดทุกตัวแล้วนะ โอเค ทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมนะ บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับผมที่ยังทนดูกันอยู่นะ